สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่ที่ต้องการทำ Live สดให้ได้ภาพสวย มีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ใครที่ดูคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าทำเป็นแน่นอน แต่อย่าลืมดูท้ายคลิปด้วยนะฮะ ผมจะมาเฉลยให้ดูนะฮะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยไลฟ์ได้สูงสุดกี่ชั่วโมงนะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ซื้อที่ไหนนะฮะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะฮะที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือกล้อง mirrorless นั่นเองที่ผมใช้ถ่ายตอนนี้นะฮะนั่นก็คือ PANASONIC LUMIX จี หนึ่งร้อย นั่นเอง เป็นกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะเพิ่งเปิดตัวล่าสุดนี้เองจากค่าย Panasonic นะครับ เป็นกล้องที่สามารถเอาไว้ทำ vlog นะฮะทำคลิปวิดีโอทำ YouTube ได้แล้วนะฮะกล้องรุ่นนี้ยังมีความสามารถในเรื่องของการเอาไว้ทำ Live สดได้ด้วย ตอนนี้นะฮะที่ผมถ่ายภาพที่เป็นหน้าชัดหลังเบลออยู่ตอนนี้นะก็คือเลนส์ PANASONIC LUMIX ยี่สิบห้า มิลนะฮะ เอฟ หนึ่งจุดสี่ Leica นั่นเองนะฮะ เป็นเลนส์ที่ยอดนิยมมากๆสำหรับเอาไว้ถ่าย portrait นะฮะ ก็สามารถเอาไว้ทำ Live สดได้เหมือนกันนะฮะ จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำไลฟ์นะฮะ ผมจะสอนวิธีการ ตั้งค่าก่อนที่เราจะทำไลฟ์ ให้หมุนกล้องนะครับไปที่โหมด วิดีโอนะฮะ นั่นก็คือรูปกล้องตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเลือกโหมดเนี่ยเป็นโหมด manual วิดีโอนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้ดูค่า frame rate ของกล้องนะฮะตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ frame rate นะฮะ เพราะฉะนั้น speed shutter เนี่ยควรตั้งไว้ที่ สอง เท่าของ frame rate นั่นก็คือ หนึ่งร้อย เลนส์ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่นั่นก็คือ ยี่สิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ผมก็เปิดค่ารูรับแสงไว้ที่กว้างที่สุดนะฮะ เพื่อที่จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะฮะ ส่วนค่า ไอ เอส โอ นะครับ กดไปที่ตรงนี้ นะครับผมเลือกได้เลยนะว่าจะเอาภาพสว่างหรือมืดขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะฮะ ส่วนอีกค่าหนึ่งที่สำคัญมากๆใครที่ต้องการภาพวิดีโอที่ออกมาอมชมพูนะฮะ เทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ กดไปที่ White Balance ครับผม กด Adjust ด้านล่างนะครับ ปกติแล้ว Panasonic เนี่ยให้ภาพออกมาที่โทนปกติอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเราเนี่ยอยากได้ภาพโทนอมชมพูนะฮะ ให้กดเข้ามาตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ Shift White Balance นั่นเองฮะ โทนสีชมพูก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนนะฮะ ตามไปดูกันเลย อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะฮะที่ผมกำลังพูดถึงนั่นก็คือ กล่อง Capture Card นั่นเอง กล่องนี้นะครับ กล่อง Capture Card หรือถ้าใครเรียกง่ายๆนะก็คือกล่อง Live นั่นเองนะฮะ เอาไว้แปลงสัญญาณภาพและก็เสียงเนี่ย ไปสู่คอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ เพราะว่า กล้องเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้นะฮะ ถ่ายวิดีโอได้นะฮะ แต่เราไม่สามารถดึงสัญญาณภาพและเสียงจากกล้องมายังคอมพิวเตอร์ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องผ่านตัวกลางนะฮะที่เรียกว่ากล่อง Capture Card หรือว่ากล่อง Live นั่นเองนะฮะ โดยวิธีการที่เชื่อมต่อกล้องไปยังคอมพิวเตอร์เนี่ยง่ายมากๆ ด้านนี้นะครับของตัว กล่อง Capture Card ตัวนี้นะฮะ จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับด้านนี้ จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เสียบ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไป นะครับ ปึ๊บ ส่วนด้านนี้นะฮะจะเป็น สาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ ถ้าเราเสียบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะขึ้นแถบสีฟ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะฮะมาให้ด้วยนะฮะ นั่นก็คือ หัว ยู เอส บี Type C ซึ่ง เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะฮะเอาไว้ ทำ Live สดผ่านมือถือได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะต้องเป็น Android เวอร์ชันเก้า นะฮะ ซึ่ง สิบ ยังไม่ support นะฮะ ในเรื่องของการทำ Live Streaming โดยใช้แอป Camera ไฟ Lite นั่นเองนะฮะ ก็มีอุปกรณ์มาให้ครบชุดในกล่องนะฮะ ผมก็เลยเลือกยี่ห้อนี้นะครับ เป็นหลักในการทำไลฟ์ ก็บอกได้เลยว่าไม่มีปัญหาไม่มีงอแงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะฮะ ว่าเป็นอะไรนะครับ ไปดูกันเลย อุปกรณ์ชิ้นต่อมา นั่นก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ shotgun นะฮะที่ติดอยู่กับหัวกล้องนะฮะ หรือว่าจะเป็นไมค์ไร้สายที่เรียกว่า wireless นะฮะ หรือว่าใครนะฮะที่ใช้ไมค์แบบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้งานได้ทั้งหมดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ผมใช้เป็นไมค์ wireless นะฮะของ Saramonic B-Link ห้าร้อย นะฮะ ชุด บี ทู ก็จะมีไมค์สองตัวนะฮะ ตัวรับหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ไมค์ลาวาเลียตรงนี้เขาแถมมาให้ในชุดนะครับ เพื่อที่จะลดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ใช้ไมค์ตัวนี้ตั้งแต่เริ่มทำคลิปเลยนะฮะ จนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วก็ใช้อัดเสียงทุกอย่างนะฮะ แล้วก็หลายๆคลิปที่ทำมานะฮะ นั่นก็คือคลิปนี้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้ไมค์ที่คุณภาพดีๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นไมค์แบบนี้นะฮะ เขาเรียกว่าไมค์ ยู เอส บี นะฮะ เสียบกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยเช่นกันนะครับแต่ไม่สามารถเอาไป vlog ไปนอกสถานที่ได้ก็ใช้กับการไลฟ์ที่อยู่ในสถานที่ในบ้านแต่ว่าไมค์แบบนี้นะก็เหมาะกับการ vlog ด้วยนะฮะแล้วก็ออกนอกสถานที่ด้วยซึ่งก็เหมาะกับการทำวิดีโอทำคลิปแล้วก็ใช้งานไลฟ์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีติดตั้งไมโครโฟนนั่นเองนะฮะ ซึ่งไมค์ที่ใช้นะฮะก็จะมี Saramonic Blink ห้าร้อยนะฮะชุด บี ทู นะครับผม ก็จะมีตัวนี้เป็นตัว receiver นะฮะเป็นตัวรับสัญญาณ ตัวนี้เป็นตัว transmitter นะฮะหรือว่าเรียกว่าไมค์นั่นเองนะฮะ สิ่งที่ต้องติดตั้งนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดกล่องแล้วจะมี สายนะฮะ แบบ ที อาร์ เอส กับ ที อาร์ อาร์ เอส นะฮะ ซึ่งเวลาที่เราใช้กับกล้องเนี่ยต้องเป็น สองขีดแบบนี้นะฮะเรียกว่า ที อาร์ เอส นะครับ เวลาใช้งานนะครับกล้องต้องมีช่องเสียบไมค์ด้วยนะฮะจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ เสียบที่ hot shoe ของตัวกล้องได้เลยนะครับ ช่องไมค์อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย และวิธีการเชื่อมต่อนะฮะระหว่างไมค์สองตัวนี้ก็ กดค้างไว้นะฮะสามวินาที สัญญาณก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็กดค้างไว้สามวินาทีเช่นกัน แค่นี้นะฮะถือว่าต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครอยากได้เป็นไมค์ลาวาเลียนะครับก็เสียบตรงนี้ นะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้ติดที่ปกเสื้อเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือ ไฟต่อเนื่องนั่นเองนะฮะที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือใช้ไฟในบ้านหนึ่งหลอดแล้วก็ไฟ ring light หนึ่งหลอดหรือว่าไฟกลมนั่นเองนะฮะซึ่งให้ค่าความสว่างที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็ยังใช้งานได้หลากหลายด้วยไม่ว่าคุณจะเอาไว้แต่งหน้าทำคลิปทำไลฟ์ถ่ายสินค้าได้หลากหลายมากๆนะฮะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะฮะว่าวิดีโอที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับปิดเลยครับ อ่า อันนี้คือภาพที่ได้นะเพราะว่าหน้าผมจะมืดแล้วก็จะมีเงาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่ง อย่างนี้ก็คือต้องใช้ไฟเพิ่มนะฮะเดี๋ยวลองเปิดไฟดูครับ อ่าก็จะได้ความสว่างแล้วก็หน้าผมก็จะไม่ดำด้วยนะฮะทำให้เกิดมิติของภาพในการไลฟ์ที่ดีด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งในคอมพิวเตอร์นะฮะต้องมีโปรแกรมที่ใช้ทำไลฟ์ด้วยนะฮะที่คนนิยมใช้มากๆ แล้วก็ส่วนตัวผมใช้เองนั่นก็คือโปรแกรม obs studio นั่นเองนะฮะ ส่วนตัวสเปคคอมพิวเตอร์นะฮะเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะครับ และสเปคคอมพิวเตอร์นะฮะให้ทุกคนนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ This พี ซี นะฮะคลิกขวานะครับ เข้าไปที่ Property นะฮะ คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ตอนนี้นั่นคือ Core ไอ ห้า นะฮะ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ RAM แปด จิก นะฮะ แล้วก็ System หกสิบสี่ บิตนะฮะ ส่วน Windows ที่ใช้นะฮะ นั่นก็คือ Windows สิบ นั่นเองนะฮะ คอมพิวเตอร์สเปคนี้เป็นค่าพื้นฐานในการทำไลฟ์ ถ้าใครต้องการคอมพิวเตอร์สเปคที่ดีกว่านี้ภาพไหลลื่น smooth ใส่โปรแกรมนู่นนี่นั่นแล้วไม่กระตุกนะฮะ แนะนำว่าให้ซื้อสเปคสูงกว่านี้นะฮะได้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมแนะนำเป็นเบื้องต้นให้เท่านั้นเองนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม obs studio นะฮะ ง่ายๆนะครับ คนที่กำลังจะทำไลฟ์นะฮะ ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม obs studio มาก่อนนะฮะ แล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม เริ่มต้นนะฮะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกไปที่บวกตรงนี้นะฮะ บวกตรงนี้นะครับปุ๊บ เข้าไปที่ Video Capture Device นะฮะ แล้วก็ Video Capture Device โอเคนะครับ แล้วก็ให้เลือกกล่อง Capture Card เนี่ยเป็น เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ปึ๊บ กด Ctrl F นะครับ โอเคครับ Video Capture Device นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา add บวกเสียงเข้าไปนะครับ ซอสเสียงนั่นก็คือ Audio Input Capture นะฮะ ซึ่งการเลือกเสียงนะฮะ ก็ให้เลือกจาก เอ พี เอส Advanced Photo System เหมือนกันนะครับ ก็กดโอเคนะฮะ คอมพิวเตอร์บางรุ่นนะฮะ หรือว่าโปรแกรมบางครั้งเนี่ย กดแล้วเสียงไม่มาแบบนี้นะฮะ ให้ทำการปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมอีกหนึ่งครั้งนะฮะ คือเปิดใหม่นั่นเองนะฮะ บางคนก็มาเลย บางคนก็ไม่มา ก็ให้ทำการเปิดปิดแบบนี้นะฮะ เสียงก็จะมาเองนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราอยากใส่ข้อความใส่อะไรก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปได้นะฮะ ก็ตรงนี้เสียงมาแล้วภาพมาแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะ Live Streaming นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะขอ Key Stream นะครับของเรานะฮะ เพื่อที่จะขออนุญาต Facebook เพื่อที่จะทำการ Live Facebook นะฮะ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กดไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับผม วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ ขอ Key Stream นะฮะ ใช้ Key Stream นะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็ นำโปรแกรมนี้นะครับไปวางใน โปรแกรม obs studio โดยที่เข้าไปที่ Setting นะครับ เข้าไปที่ Stream ปึ๊บ แล้วก็วางไว้ในโปรแกรม นะครับ Apply แล้วก็โอเคเลย แล้วก็สามารถทำการ Start Stream หรือว่าทำ Facebook Live ได้เลยนะฮะ แล้วก็เริ่มถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว อืม ก็ทำไลฟ์ทำ Facebook เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่แนะนำนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอากล้อง PANASONIC LUMIX จี หนึ่งร้อย นะฮะ ทดสอบในการไลฟ์นะฮะ ว่าจะไลฟ์ได้กี่ชั่วโมงนะฮะ ด้วยแบตเตอรี่ของตัวกล้องเนี่ยผมเคย test แล้วนะฮะ ได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะ แต่วันนี้ผมมีอุปกรณ์ช่วยนะฮะ เสริมให้กล้องรุ่นนี้นะครับทำไลฟ์ได้นานขึ้นนะฮะ นั่นก็คือแบตเตอรี่ dummy ตัวนี้นั่นเองนะฮะ หรือว่าเรียกว่า ดี ซี Cooper นะครับ หรือว่าบางคนเรียกว่าแบตกระสือนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะฮะว่ากล้อง PANASONIC LUMIX จี หนึ่งร้อย เนี่ยจะทำการไลฟ์ได้สูงสุดกี่ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สรุปนะฮะในการ test live นะฮะด้วย ดี ซี Cooper กับ PANASONIC LUMIX จี หนึ่งร้อย นะฮะ การ test live นะได้เกิน สี่ ชั่วโมงนะฮะ ถือว่าใช้เวลาในการไลฟ์นานมากๆนะฮะ ถ้าไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ สามารถไลฟ์ถึงได้ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงนะฮะ จนกว่าโปรแกรมจะให้หยุดการทำการไลฟ์นั่นเองนะฮะ ถือว่าใช้งานได้นานมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหากล้องนะฮะ เพื่อเอาไว้ทำไลฟ์ระยะเวลานานๆ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องตัดหรือเรื่องดับ แนะนำรุ่นนี้นะฮะ PANASONIC LUMIX จี หนึ่งร้อย นั่นเอง จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะ ที่ผมใช้ทำไลฟ์ตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือ PANASONIC LUMIX จี หนึ่งร้อย นะฮะ เลนส์ PANASONIC LUMIX ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ไมโครโฟน Saramonic BLink ห้าร้อย บี ทู นะฮะ ไฟ Ring Light นะฮะ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็กล่อง Capture Card นะฮะ ของ Advanced Photo System อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ซื้อได้ที่ร้าน Big Camera นะฮะ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง แล้วก็ มีศูนย์บริการให้เลือกมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำได้นะฮะ เข้าไปที่ Big Camera แนะนำว่าได้ของครบมากลับบ้านแน่นอนนะฮะ ส่วนคลิปนี้นะฮะผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ